เฮ้ยทุกคนตอนนี้ทุกเกมกำลังมาแรงเลย วันนี้เราอยู่กันในแมป กิ้งเกลป่องมาเต็งนะครับ หรือม้าหมุนของเรานั่นเอง แมป สถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย ขอลดเสียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพลงมันดังเกินไปเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์ตาย ผมไม่แน่ใจนะว่าติดลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวเราไปตอนเล่นกันเลยไป นี่กำลังจะได้เล่นละ รออีกประมาณ 10 วิมั้ง18 วิ แบบนี้คืออะไรให้ดู อ๋อ ไม่มีอะไรเยอะ แบบนี้เป็นแบบไม่ pay to win เล่นแบบปกติหรือ pay วะ ที่ชอบดิ ไม่ pay ไม่ pay ผมต้องตัด อุ้ยแหลกแหลกแหลก ขอลดภาพไปกากลงหน่อย โทรศัพท์ผมมัน <laughs> รับคนเยอะไม่ค่อยได้ ไปสี่คนสี่คน ไปไปไปหา เพื่อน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 เออเออ ไปเพื่อนเพื่อนปิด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  พัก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  ไหนลองดูข้างนอกหน่อย พักพักพักนี่นี่นี่ตายตาย กลับไปกลับไป โอเค ตอนนี้เกม Squid Game กำลังมาแรง ผมต้องตามกระแสซะหน่อย เจ็ดคนโอ้โหเยอะเยอะเยอะรอบนี้เยอะรอบนี้เยอะ คราวนี้ใครสามใครสาม สวยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทำไม เจ็ดเจ็ดครบครบครบ เปิดอย่าเปิดนะเปิดตายตายหมดเลยนะ กิ้งแต่มาตองมาแตง ลิงแต่มาตองมาแตง วิ่งนะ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 วิ่ง ติงแต่มาตองมาแตง ติงแต่มาตองมาแตง วิ่งทวนวิ่งทวนออกกำลังกายออกกำลังกาย นี่มาเกาะกลุ่มดีกว่า อุ้ย8 คน8 คน หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเออครบครบเปล่าวะหนึ่ง เปิดทำไมเล่า สี่ครบเนี่ยครบเปล่าวะ เออตายกันแม่งให้หมดห้องเลย แล้วครบไหมครบไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าครบครบครบรอบนี้ครบ แล้ว เสียงยังดังเลย ไปกลับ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  ไปไปไปดูดิเขาพิมพ์อะไรกันบ้าง เหลือแค่นี้ชนะยัง เย้ ชนะแล้ว โอ้โห ชนะแล้วชนะแล้ว ไป ไปดูรอบต่อไปเลยไป ไป อุ้ยแลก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  ตามวิ่งตามแล้วใครมันไปอยู่ข้างนอกอ่ะ สองคนสองคน นี่จะกลัวครับ วิ่งอยู่กับน้อง ใช่พี่น้องกันปะเนี่ย เฮ้ยเขาทักทายมาแล้วก็ต้องทักทายกลับให้ Thanks. เราต้องทักทายกัน สุภาพนะครับสุภาพถึงผมจะไม่เก่งอังกฤษแต่ผมก็ แปลได้บางคำ หกคนหกคนหกคน เอาเวรกรรมเว้ย no หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เอ้า ตายเรียบห้องครับ เรียบห้องครับ เกิดใหม่เลย ตังมีไหม ไม่มี อะไร อันดับหนึ่ง ผมตึงชาติอยู่อันดับหนึ่งด้วย ใช่ป่ะ อันดับหนึ่งอ่ะหนึ่ง อันนั้นเลยอ่ะ รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะชนะกันแหละ เย้ ยินดีด้วย ไป เกมนี้ก็เป็นเกมคลายเครียดชั้นดีนะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ แบบ ถ้าโทรศัพท์ใครไม่ไหวก็จะมีสภาพเดียวกับผมด้วยนะ อย่าโกรธเลยนะ อย่าโกรธเลย โคตรแหลกกับผมอะตอนนี้ ถ้าภาพกากก็ขอโทษด้วยนะ ใครเข้ามานี่จุบ ปิดเลย โอ้ย พัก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  กี่คน ถ้าคนเดียวคัดคนออกได้เยอะเลยนะเนี่ย ห้องไหนไหวไหมเนี่ย เออห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ยังไม่ครบยังไม่ครบ สี่ ครบยัง เอ้ย ครบยัง ไม่ครบ เฮ้ย มึงเข้ามา ตาย ไหม ตาย สี่ มันไม่ใช่ความสามัคคีเลย จะ ผมตัดไปเลยแล้วกัน เย่เกมจบแล้ว จะไปตอนนั้นดีกว่า ไป ตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เพราะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมง่วงนอนละ ตอนนี้ผมต้องได้ที่หนึ่งก็ได้ ต้องชนะให้ได้ ไงดีเอาไงดี ที่นี่ เย่เรารอดแล้วเพื่อน อ๋อ กี่คนเอ่ย สี่คน สี่คน โอเค ครบ ไม่ยาก ภาพมันไม่ค่อย smooth เลย แบบมันสวยจัด แปดคน โอ้โห วิสันเจริญแล้วทุกคน ครบไหม ครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ว่ะ เพื่อน หนึ่ง ครบ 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 แล้วครบ แล้วครบ แรก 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 ให้ชนะยัง มันจะชนะแล้ว เย้ ชนะแล้ว เย้ ได้เวลาปิดคลิป ได้นอนสักที สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ได้นอนแล้ว